หวานน้ำตาลเรียกพี่เลยทีเดียวสำหรับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือทีมชาติไทยของทางฮองอัญญาลายโพสต์ภาพครบรอบวันแต่งงาน 21 ปีกับภรรยาพร้อมแคปชั่นสุดหวานหวานน้ำตาลเรียกพี่เลยทีเดียวสำหรับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือช้างศึกทีมชาติไทยของทางฮองอัญญาลายทีมดังในศึกวีลีกลีกสูงสุดของประเทศเวียดนามโพสต์ภาพครบรอบวันแต่งงาน 21 ปีกับเปิ้ลอัตราภาเสนาเมืองพร้อมแคปชั่นสุดหวานถึงภรรยาทั้งนี้ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองได้ออกมาโพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวโค้ชซิโก้ที่มียอดผู้ติดตามมากกว่า 1 ล้าน follower ว่าสุขสันต์วันแต่งงานครบรอบ 21 ปีรักที่สุดอยู่ทุกความหวานผ่านหัวใจเธอจากโพสต์ดังกล่าวของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองทำให้มีแฟนบอลชาวไทยเข้าไปแสดงความคิดเห็นอาทิเป็นคู่ชีวิตที่อบอุ่นเพราะคุณซิโก้รักครอบครัวแฟนบอลรายต่อมาคอมเมนต์ว่าน่ารักที่สุดเลยค่ะโค้ชส่วนแฟนบอลคนอื่นก็ชื่นชมกับความรักที่โค้ชซิโก้มอบให้กับภรรยามาตลอด 21 ปี